อะไรครับไอ้
ครับ สินค้าใหม่ครับผม
ใหม่อีกแล้วใหม่ทุกเดือนนะครับ
ครับ ก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดแต่งกิ่งนะครับ เป็นแบบ ตัวฟันเลื่อยเขาเป็นแบบสลับฟันปลานะครับผม ก็ ถ้าอีกชื่อหนึ่งก็จะเป็นเลื่อยตัดแต่งพุ่มไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ที่บ้านใครมีสวนนะครับผม มี เป็นสวนหลังบ้านสวนหน้าบ้านอะไรต่างๆนะครับ ก็ ต้องมีติดบ้านกันไว้นะครับผมสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ ก็สำหรับภายในกล่องนะครับ อุปกรณ์เสริมนะครับ ตัวนี้เขาติดมาให้เลยนะครับ เป็นพวกประแจ รู้สึกว่าตัวนี้จะเป็นตัว
หยอดจาระบีใช่ไหมครับ
ถ้วยดูด ใช่ครับถ้วยหยอดจาระบีนะครับผม แล้วก็สำหรับเรื่องตัวค่าสเปคแรงต่างๆนะครับ ก็ตรงหน้ากล่องแล้วก็หลังกล่องเขามีบอกมาให้เลยนะครับผมก็ ตัวนี้จะเป็นตัวใช้กับแบตเตอรี่นะครับ ใช้กับแบตเตอรี่ 20 โวลต์นะครับผมจะกี่แอมป์ก็ได้นะครับผม แล้วก็กำลังมอเตอร์เขาอยู่ที่ 330 วัตต์นะครับผมเป็นขนาด 12 นิ้วนะครับผมตัวนี้ ก็ตัวนี้สามารถตัดกิ่งไม้ได้หนาสูงสุดอยู่ที่ 16 มิลนะครับผมตัวนี้ก็ สำหรับเรื่องรอบชักนะครับเขาจะอยู่ที่ 3,480 รอบต่อนาทีนะครับผม น้ำหนักอยู่ที่ 1.2 กิโลเท่านั้นนะครับผม
น้ำหนักเบามากนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็สำหรับเรื่อง สำคัญเลยนะครับผมคือระยะการใช้งานนะครับผมตัวนี้ใช้งานได้นานนะครับผมก็ถ้าแบต 2 แอมป์นะครับใช้ได้สูงสุดอยู่ที่ 80 นาทีนะครับผมแล้วก็ถ้า 4 แอมป์นะครับใช้ได้สูงสุดอยู่ที่ 150 นาทีเลยนะครับผม
อันนี้คือเปิดแรงสุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่ะขอดูตัวเครื่องหน่อยพี่ไอ้
ครับก็ตัวเครื่องเขาจะเป็นตัวนี้เลย นะครับผม
นี่
นี่ ก็ จะเป็นทรงเหมือนกับทรงทั่วไปเลยแค่ตัวมอเตอร์เขาเล็กกว่านะครับแล้วก็น้ำหนักเบากว่า นะครับผมตัว วัสดุนะครับตัวฟันนะครับผมทำมาจาก SK5 นะครับผม แล้วก็ ตัวกล่องตัวนี้จะทำมาจากอลูมิเนียมนะครับผมตัวนี้ก็แข็งแรงแล้วก็สามารถ service อะไรออกมาทำความสะอาดได้ง่ายนะครับผม ก็สำหรับตัวเครื่องเขาเป็น brushless motor นะครับ ก็ตัวนี้ผม สำหรับเรื่องตัว speed นะครับเขาจะเป็นแบบปรับ volume เอานะครับผมเป็นเหมือนเกียร์เต่าเกียร์กระโดดเกียร์กระต่ายนะครับผม
ไหนลองหน่อยครับ
ครับก็ตัวนี้มีฟังก์ชันปุ่ม safety ให้ด้วยนะครับผม อย่างแรกคือเราต้องปรับตัวนี้ก่อนนะครับผม ปรับแล้วค่อยกดปุ่ม safety แล้วค่อยกดทำงาน นะครับผม นะครับแล้วก็ถ้าเราต้องการเร่ง speed นะครับผมเราก็เร่งได้เลยนะครับผม
คมไหมตัวนี้
คมครับผมสำหรับ
ตัดนิ้วขาดนะตัวนี้ใช่ไหมถ้าแบบเราต้อง
ใช่ครับ
safety ตัวเองหน่อยเนาะตัวนี้
ครับ ก็ เขามีกาดบัง
บังไว้ให้ด้วยนะครับ
ครับผม ก็เขามี2รุ่นนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบตรงนะครับผมแบบตรงก็เอาไว้แบบพุ่มที่
ครับ
เราอยากได้รูปทรงแบบเหลี่ยมๆหน่อยนะครับผม
อ่า
ไม่ได้ทำแบบรูปทรงที่มันซับซ้อนนะครับผม แต่ถ้าพี่พิจารณาแบบอยากได้ทรงแบบซับซ้อนหน่อยนะครับทำเป็นรูปร่างนะครับเป็นอาจจะเป็นรูปช้างนะครับอาจจะเป็นทรงกลมนะครับผมก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวโค้งดีกว่า
อืม
นะครับผม ฟันโค้งก็ตัวนี้ ตัวฟันนะครับเขาจะทำมาเป็นสีดำให้นะครับแล้วก็องศาของตัวฟันเลื่อยเขาจะโค้งนะครับผมเพื่อ
อืม
ตัวนี้เราจะตัดได้แบบ ทำทรงได้ง่ายขึ้นนะครับผม
อ๋อ
ก็ตัวกล่องเขาเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับผม ฟังก์ชัน safety แรงต่างเหมือนกันเลยปรับ speed แบบ volume เหมือนกันนะครับมอเตอร์
อืม
brushless เหมือนกันเลย
แล้วก็ตัวใบเขาจะยาวกว่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไหนขอลองเทียบหน่อยพี่ไอ ความยาว
ก็ ความยาวนะครับ
นี่ ดูใบหน่อย
ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอดแบต ออกให้ดูเลยแล้วกันนะครับมันจะได้ดูง่ายๆ
ครับ
นะครับผม นะครับ ความยาว
โอ้
นะครับผม ก็ถ้าตัวนี้นะครับตัวฟันตรงจะเป็น12 นิ้วนะครับผมตัวนี้จะเป็น14 นิ้ว
อ๋อครับ
นะครับผม
อ่า
ก็ระยะการใช้งานก็แตกต่างกันด้วยนะครับผมก็ถ้า ตัวฟันโค้งนะครับตัวฟันโค้งเขาจะใช้ได้สูงสุดถ้าเป็น2 แอมป์นะครับ25 นาที นะครับผม4
อ่า
แอมป์จะได้45 นาที
อันนี้คือเปิดแรงสุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
speed กระต่าย
ครับผมแต่ตัวนี้จะสามารถตัดกิ่งไม้ได้หนากว่า
อ่าครับ
นะครับผมจะตัดได้ ขนาดสูงสุดอยู่ที่20 มิล
อ๋อนี่ไงที่พี่ไอซ์บอกว่าตัดทรงกลมนี่ไงใช่ไหมฮะตัว
ครับผม
ทรงโค้งนี่เพื่อไปแต่งเป็นรูป ไอ้นี้หมูเด้งหรือเปล่าพี่ไอซ์
ครับ
ทรงหมูเด้งใช่ไหมฮะ
ครับผมก็
แสดงว่าพี่ไอซ์เคยตัด
สำหรับผมมันจะตัดเคยตัดเป็นแค่แบบทรงเหลี่ยม ครับผม
น้ำมันหรือว่าเป็น
ที่ผมใช้จะเป็นน้ำมันครับ
อ๋ออันนี้คือเบาใช่ไหมครับ
เบากว่า
อ่า
แล้วก็คือ ถ้ายิ่งเรามีเพื่อนบ้านเยอะด้วยนะครับผมก็ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์นะครับก็คือเสียงเขาไม่รบกวน
เสียงเขาเบาใช่ไหมครับอ๋อแล้วก็ service ง่ายด้วยเนาะมันจะไม่เหมือนน้ำมันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แล้ว ใช่ครับผม
อ่ะก็ประมาณนี้เนาะพี่ไอซ์
ครับประมาณนี้นะครับถ้าพี่ๆน้าท่านใดนะครับสนใจนะครับก็สามารถคลิกตะกร้า ในคลิปได้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าสนใจจริงๆก็สามารถติดต่อเข้ามาทางร้านนะครับเจริญการค้าดงมะไฟนะครับผมจังหวัดสกลนครได้เลยนะครับผม
ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ